วัดใหม่สัญญาศิริเขต บ้านห้วยทรายอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็จะ เป็นวัน ฉลองอุโบสถ หลังนี้เนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นท้าว เวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ นี่ก็มาลงอุโบสถ แต่อุโบสถนี้ยังยังไม่ทำสังฆกรรมนะพิธีกรรม ก็สำรองไว้ฉันอาหารเพล ก็โน่นหลังคาแดงๆโน่นที่จะไป ทำสังฆกรรมกัน พระภิกษุ มาร่วมลงอุโบสถ วันนี้พาไปชม ฝากช่อง YouTube ช่องสุรศักดิ์ชอกระเชอสองใบไม้ ด้วยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวอาตมาจะพาไปชม ฝากช่อง YouTube ใหม่อีก อีกไม่นานก็แสนซับแล้วเหลืออีก เหลืออีกไม่นาน สามสี่ วันก็แสนซับ ช่วยช่วยกันหน่อยนะโยมนะขอเจริญพร พาเที่ยวพาเลาะสักหน่อย ก็โอ้นี่ก็มีนี่ก็มีโยม โยมก็มา มา ทำบุญมาทำบุญลงที่โรงทาน อ่าวันนี้โยมก็มาหลายหมู่บ้านด้วยกันเนาะวันนี้ก็พา
ขอพี่น้องให้ที่ลอยมา
ธรรมชาติ
อยู่นี้ถึงนะ
ลงไปนั่นก็เป็น มี
ใจจะทุกข์จะจนในตรง
สระน้ำนะ
และจงรับจง
ก็โยมก็มาที่นี่
พี่น้อง
โอ้ย
ขอให้โศกกันทุก
หมากอะไรนะหมากอะไรนะ
นะครับเนาะพี่น้องเนาะอากาศขอเรียนเชิญพี่น้องเฮานะครับตอนนี้โค้ชโจคนเอาจะสุดทีมคนต้นทีมครับโอ้ยเขาเจ้าทีมไม่ผมเรื่องผมเกี่ยวกับว่า
ร้อนจัง
เออ หลวงพ่อเนาะ
วันนี้ก็เป็นวัน
ครับ
บุญข้าวประดับดินเนาะ
ข่าวเรื่องของทั้งเรียนพวกนี้คนนี้ที่ต้น
โอ้ พ่อใหญ่ยิ้มมาแล้วโซเฟอร์
คนนี้
โซเฟอร์อาตมามาแล้วนะ
ในเวลาแล้วล่ะพี่น้อง
โซเฟอร์หลวงพ่อพระครูเจ้าคณะตำบลนาแค
เที่ยงแล้วเนาะ
ฮะ
กินพร้อม
เออกินความห่อความว่าท่านนะ <laughs> แต่การเอาสบายเลยพ่อ อืม บรรยากาศภายในวัดก็วันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบเนาะก็จะมีงาน สิบหกถึงยี่สิบก็จะมีงาน พาไปชม พาไปชมอยู่ข้างในก่อนพาไปโน่น เมื่อกี้ก็ฉันข้าวมาพอดี โอ้ย บัลลีอยู่นี่ <laughs> ยมแม่บอกข้างบัลลี เออหลายมุมหลายมองเนาะมันนี่พามาเอาใจเย็นเย็น เพิ่งฉันเขานี่เป็นโรงเรียนครับโรงเรียนอาคารเฉลิมพระเกียรติ อ่า ครองราชหกสิบปีวัดใหม่สัญญาศิริเขตอาตมาก็มาเรียนที่นี่แหละอาตมาก็มาเรียนที่นี่นักธรรมชั้นตรีนะ ตอนนี้ก็ อาตมาก็เรียนอยู่ม สี่ แล้วเออ อายุห้าสิบเรียนได้ม สี่ ก็โอเคแล้ว ก็ทำโททำเอกได้หมดแล้ว บรรยากาศ พาชมบรรยากาศภายในเนาะมีต้นไม้ต้นไม้ราบรื่นมากเลยมีต้นไม้ หน้า ก็เป็นมีความร่มเย็นเพราะว่ามีต้นไม้เนาะ อ่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้อาตมา ก็ฝากช่องยู ฝากช่อง YouTube ด้วยเนาะ พระ สุรศักดิ์ชาวกระเจอสองบอยไม้อ่าใกล้จะแสนซับแล้ว ตอนนี้ใกล้แสนซับแล้ว ขอเจริญพร